สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ DJ KATHY Channel นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันมานานมากเลยทีเดียว หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ และสำหรับวันนี้เคที่จะมาคุยถึงเรื่อง 5 วิธีแชตยังไงไม่ให้ผู้ชายเบื่อนั่นเอง ก็ไปอ่านดูมาหลายๆตำราเลย แล้วก็เป็นวิธีที่ตัวเองเนี่ยก็ใช้ในการพูดคุยในการแชทกับสามีแล้วมันก็ work นะคะ ในหลาย ๆ วิธีด้วยเดี๋ยวลองมาฟังดูค่ะ แชตยังไงไม่ให้ผู้ชายเบื่อนั่นเอง วิธีแรกเพิ่มคุณค่าให้กับการแชทในแต่ละครั้ง อย่างสมมุติว่าตอนเช้าคุณอาจจะ say hi ไปทุกวันด้วยคำพูดที่ว่า สวัสดีตอนเช้า Hi how are you นะคะ หรือว่ากินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย คือการทักแชทแบบนี้ไปหรือส่งสติกเกอร์ธรรมดาไป มันดูธรรมดาจนเกินไป มันดูเหมือนกับว่าเราทักไปเพื่อรอให้เขาตอบเรานะคะ มันดูการเป็นการทักแชทไปดู มันไม่น่าสนใจแล้วมันดูไม่มีอะไรอ่ะ Hi how are you สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนกลางวันสวัสดีตอนเย็น Good night อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นนะคะ เราอยากจะให้มันแตกต่าง เราอยากให้มันคำถามของเราแชทของเรามันดูมีคุณค่า คุณอาจจะส่งคลิปน่ารักน่ารักไป สมมติว่าคุณรู้นะคะ คุณคุยกันคุณแชทกัน คุณรู้แล้วว่าเขาสนใจเรื่องการว่ายน้ำเขาสนใจเรื่องของการจ็อกกิ้ง เขาสนใจเรื่องของการเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเห็นคลิปน่ารักน่ารักเกี่ยวกับฟุตบอล เกี่ยวกับการจ็อกกิ้ง การว่ายน้ำยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารัก แล้วก็ส่งไปให้เขานะคะ เขาเห็นแล้วเขาจะยิ้ม เพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยใส่ใจสนใจ แล้วคุณรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ ก็เป็นการเพิ่มคุณค่า เพิ่ม value ให้ในการแชทแต่ละครั้ง มันดูน่าสนใจ มันดูมีอะไร แล้วมันก็ดูไม่น่าเบื่อด้วย ลองดูนะคะ ดีกว่าคุณจะไปทักแชททุกวันว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อย่างเคที่เนี่ย เคที่เป็นคนชอบดื่มกาแฟ แล้วก็สามีเคที่เนี่ยเขาไม่ชอบดื่มกาแฟ คือเขาไม่เคยดื่มกาแฟเลยนะ เขาจะดื่มชา แต่เขารู้ว่าเราชอบกาแฟ เขาก็จะส่งเป็นสติกเกอร์ เป็นวิดีโอน่ารักน่ารักเกี่ยวกับกาแฟ เกี่ยวกับการดื่มกาแฟ มาให้เคที่แทบจะทุกเช้าเลย เขาจะไปสรรหามาคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าเราเนี่ยบ้าคลิปบ้าวิดีโอน่ารักน่ารักไง เคที่จะเป็นคนแบบบ้าพวกสติกเกอร์ด้วยนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเราชอบก็จะส่งให้พอเราเห็นแล้วก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นการทักแชท มันเป็นการเริ่มสนทนากันในการแชทเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อ นั่นคือเรื่องแรก การเพิ่มคุณค่าในการทักแชทในแต่ละครั้งนั่นเอง เรื่องที่2ลดคำถามค่ะ ลดคำถามหมายความว่าอะไร คำถามที่เราถามประจำเช่น วันนี้คุณทำอะไร What are you doing? How are you? Where are you going? นะคะหรือว่า ทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร เคที่ว่าคำถามพวกนี้มันเป็นคำถามที่เขาได้ยินจนชินคือได้ยินจากแม่เขาอาจจะเป็นครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำถามที่แม่ถามลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมารายงานตัวกับเรานะคะเพราะบางคนเนี่ย เขากับเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยซ้ำ เราเพียงแค่เพิ่งทำความรู้จักกันในการแชทนะคะบางคนอาจจะมีการนัดเจอกันแล้วแล้วก็มาแชทกันต่อยาวๆเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อนะคะฉะนั้นคำถามพวกนี้คุณอย่าไปถามเขาบ่อยลดคำถามก็คือทำไปไหนทำอะไรอยู่ใคร มันเป็นการทำให้เขาเพิ่มความรำคาญอ่ะมันเป็นเรื่องที่ ทำให้เขาเซ็งแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก เอาเป็นว่าให้คุณอธิบายหรือเล่าเรื่องของตนเองน่าจะดีกว่าการถามแบบนั้นคือเล่าเรื่องของตนเองให้มันน่าสนใจเช่นวันเนี้ยฉันทำงานแล้วเนี่ยฉันก็ไปกินอาหารร้านนี้กับเพื่อนมา ทานอาหารเสร็จแล้วฉันก็ ทานไอศครีมต่อไอศครีมร้านนี้นะคุณอร่อยมากเลยถ้าเกิดวันไหนว่างๆคุณลองไปทานดูสินะคะเขาอาจจะพูดว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยเราว่างเราไปทานกันดีไหมคุณกับเขาอาจจะอยู่ใกล้กันไงเขาอาจจะอยู่กรุงเทพแล้วคุณก็อาจจะอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะนัดเจอกันได้นะคะเป็นการคุยเป็นการแชทที่มันดูมีสีสันดูเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมันดูไม่น่าเบื่อมันดูมีอะไรดีนะคะแทนที่เราจะไปถามเขาว่าวันนี้คุณอยู่ไหนทำอะไรอยู่ใครมันเป็นการจู้จี้จุกจิกกันจนเกินไปอย่างที่บอกว่าเป็นคำถามที่แม่ถามลูกเขาไม่อยากได้แม่เขาอยากได้เมียเขาอยากได้แฟนนะคะเขาไม่อยากได้แม่นะคะก็พยายามลดคำถามเหล่านี้ไปไหนทำอะไรอยู่กับใครอย่างเงี้ยนะคะข้อที่3ก็คืออย่าระบายเรื่องเครียดให้เขาฟังทุกครั้งที่มีการแชทกันที่มีการส่งข้อความกันสนทนากันเนี่ยเราก็มักจะเล่าเรื่องเครียดๆให้เขาฟัง คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายบางคนเขาอาจจะไม่ได้อยากฟังเรื่องเครียดของเราก็ได้ นะคะเขาอาจจะอยากฟังเรื่องที่ทำให้เขาได้หัวเราะได้มีรอยยิ้มเรื่องที่มันสนุกสนานฟังแล้วมันชื่นใจนะคะฟังแล้วมันมีอารมณ์ขันน่ะนะคะประมาณนี้แต่ผู้หญิงเราเนี่ย จะมองว่าผู้ชายคนนี้คือเราทักแล้วเราคุยแล้วเนี่ย เราก็จะมองว่าเขาเนี่ยเป็นกำลังใจสำหรับเราเขาจะเป็นคนที่ให้กำลังใจสำหรับเราเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราก็ได้นะคะผู้ชายบางคนเนี่ยคือเขาคิดต่างเขาอาจจะมองเราว่าเราเห็นเขาเป็นที่ระบายฉะนั้นคือเขาก็ไม่อยาก แชทกับเราต่อแล้วเขาไม่อยากคุยกับเราต่อแล้วเผลอๆเขาอาจจะไม่ตอบแชทเราเลยก็ได้เพราะว่ามันน่าเบื่อนะคะเรื่องที่4ก็คือนะคะอย่าออกตัวแรงนะคะอย่าออกตัวชัดเจนจนเกินไปว่าเราอยากได้เขามาเป็นแฟนนะคะสมมุติว่าคุณกับเขาเพิ่งจะแชทเพิ่งจะรู้จักกันแล้วคุณก็ 2-3 วัน คุณอาจจะแบบว่าออกตัวแรงไงคือชอบเขาสนใจปลื้มเขามากนะคะไปบอกเขาว่าฉันคิดถึงคุณนะ ในทุกๆครั้งจะคิดถึงนะนู่นนี่นั่นตลอดเวลา คือเคที่ว่าผู้ชายบางคนเขารู้ตัวแล้ว ว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องพูดแบบนี้กับเขาตลอดนะคะคือเขาได้ฟังจนชินฟังแล้วมันไม่น่าสนใจเข้าใจไหมคะมันไม่น่าสนใจมันไม่ทำให้เขาชอบคุณมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบบางทีเขาฟังแล้วก็แค่นั้น เขาอาจจะไม่ตอบแชทคุณเลยคือมันไม่น่าสนใจอย่างที่บอกไปฉะนั้นอย่าออกตัวแรงจนออกตัวแรงออกตัวชัดเจนจนเกินไปว่าเราชอบเขา ไว้ท่าทีบ้างก็ดีดูเขาดูเราบ้างก็ได้นะคะคือรอให้เขาทักแชทมาก่อนแล้วเราค่อยตอบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเราเป็นฝ่ายเลือกนะคะอย่าให้เขาเลือกเรานะคะหรือว่าอย่ารอให้เขาตอบเรามากจนเกินไปนะคะไว้ท่าทีบ้างมันดูให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นมันดูทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้นนั่นเองนะคะก็คืออย่าออกตัวแรงจนเกินไปมันไม่งามนะคะอันนี้ก็เผื่อว่าคือคุณผิดหวังมาแล้วมันเจ็บคูณ2เลยนะอันนั้นแบบเนี้ยนะคะถ้าคุณดูเขาแล้วว่าเขาไม่โอเคกับคุณให้คุณเปลี่ยนแล้วก็คือผู้ชายมีเยอะแยะเลยผู้หญิงก็เหมือนกันมีเยอะแยะเลยเปลี่ยนนะคะข้อที่5ตามมาก็คือการมีมาตรฐานเป็นของตนเองการมีจุดยืนนะคะก็คือว่าสมมติเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราบอกเขาไปเลยตั้งแต่ตอนแชทหรือแม้กระทั่งบางคนได้เจอกันแล้วนะคะอย่างเคที่กับสามีเนี่ยเคที่จะไม่ชอบว่ายน้ำทะเลเพราะการไปว่ายน้ำทะเลมันจะเหนียวตัวแล้วเคที่จะเป็นคนที่ผมหนาน่ะนะคะจะเป็นคนที่ผมหนามากแล้วเวลา ว่ายน้ำเสร็จก็จะต้องมา อาบน้ำจืดซึ่งมันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะสระผมอะไรเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เคที่เบื่อนะคะแล้วก็สามีเคที่เนี่ยย้อนไปตอนที่เราคบกันเป็นแฟน นะคะเขาก็จะชอบว่ายน้ำเขาก็จะชอบ ชวนเคที่เนี่ยไปว่ายน้ำด้วยกัน นะคะนับครั้งได้เลยประมาณ 2-3 ครั้งที่เคที่กับเขาว่ายน้ำด้วยกันนอกนั้นไม่มีเลยเคที่ก็จะไปเดินเลาะๆแถวๆชายหาดนะคะคือจะไม่ลงไปเล่นน้ำกับเขาเขาก็จะว่ายน้ำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ทำให้เขามองเราว่าเราชัดเจนเรามีมาตรฐานเรามี จุดยืนเป็นของตนเองชอบไม่ชอบอะไรบอกเขาไปเลยอันนี้น่าจะดีกว่านะคะเป็นตัวของตนเองนะคะน่าจะดีที่สุดเลยเอาล่ะนะคะสำหรับ5วิธีนี้ถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้ก็ลองดูนะคะมัน work ค่ะเคที่ก็ใช้วิธี เหล่านี้มาตลอดนะคะคือเป็นการแชทเป็นการคุยกันทางอาจจะเป็นทาง LINE ทาง IG ทาง WhatsApp อย่างเงี้ยทาง Facebook มันดูเป็นการพูดคุยกันแล้วมันไม่น่าเบื่อนะมันมีดูมีสีสันดูมีอะไรดูมีจุดมุ่งหมายดีก็ลองนำไปใช้ดูคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเคที่ด้วยนะคะและเราก็จะกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขไปแล้วค่ะสู้ตายบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ